พบกันเช่นเคยนะครับวันอาทิตย์ 8:30 นกับรายการยอดเชฟไทยทางรายการจะนำเสนอนะครับสมุนไพรไทยครับเราให้ชื่อตอนว่าขิงแซ่บอร่อยซ่านครับท่านผู้ชมครับอย่างเมื่อกี้นี้เวลาเราใส่ไปเนี่ยตัวเนื้อกุ้งก็จะเกาะกันเป็นก้อนๆนะพอได้ความร้อนและความชื้นหายไปเนี่ยก็จะแยกออกจากกันแบบนี้ครับ นี่น้ำยำครับนี่ส่วนผสมที่เป็นขิง หอมนะครับจากนั้นเสร็จแล้วกุ้งแห้งครับ หอมทีเดียวเลยครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับยำกุ้งแห้งกับขิงอ่อนของเราครับ เมนูที่2ก็ยังอยู่กับขิงอยู่นะครับผมใช้เป็นปลาใบขนุนทอดกับซอสขิงครับ สวยงามครับผัดให้หอมใหญ่นุ่มนะครับแล้วก็หอมไปกับเต้าเจี้ยวก่อนครับผมเอาซอสลงที่ปลานะครับผมขอแต่งจานของผมหน่อยต้นหอมที่เราแช่น้ำเย็นไว้ขิงกรอบครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่1สิงหาคมเวลา 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง32